บอสบิ๊กตอบแล้ว หลังมีคนแต่งเพลงให้ค่ายโตเกียวมิวสิก เอฟ ซี รอลุ้น สวัสดีครับทุกคน อยู่กับช่อง On Air ยี่สิบสี่ นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง On Air ยี่สิบสี่ ของเราด้วยนะครับ หลังจากมีอาจารย์นักดนตรีท่านหนึ่งนะครับ เขาได้เขียนเพลงที่มีชื่อว่าสาวบุรีรัมย์ฮัมฮอยฮัก ซึ่งเพลงนี้นะครับทางด้านผู้แต่งเนี่ยก็มีเจตนาที่จะมอบให้กับทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และค่ายโตเกียวมิวสิกนำไปสานต่อนะครับทุกคน โดยอาจารย์ท่านนี้นะครับเขาก็ได้ร้องไกด์เอาไว้ด้วย ซึ่งต่อมานะครับทางด้าน เอฟ ซี โตเกียวมิวสิกที่ได้ฟังไกด์เพลงนี้ต่างพูดกันเป็นเสียงเดียวนะครับ ว่าอยากจะให้บอสบิ๊กเนี่ยรับเพลงนี้นำไปสานต่อนะครับทุกคน เพราะว่าเนื้อหาของเพลงนี้ดีมากๆ โดยล่าสุดนะครับทางด้านบ่าวยานักแต่งเพลงคนนี้ก็ได้ออกมาอัปเดตแล้วนะครับ โดยทางด้านบ่าวยาเนี่ยก็บอกว่าทางด้านบอสบิ๊กเตรียมที่จะพิจารณาเพลงนี้แล้วนะครับทุกคน งานนี้ก็ทำให้ เอฟ ซี ของค่ายโตเกียวมิวสิกเนี่ยพากันลุ้นไปตามๆกันอ่ะสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ฟังไกด์เพลงนี้แอดมินก็ตัดบางช่วงบางตอนมาฝากเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆดูแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง On Air ยี่สิบสี่ ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ
เสียงซอหวานหวานผู้สาวบ้านบ้านเมืองบุรีรัมย์ผู้บ่าวเอ๋ยอ้ายคนลืมคำอ้ายถิ่มอ้ายทำให้ใจ ห้ำฮ้อน เกี่ยวก้อยสัญญา วาจาเมื่อนั้นเว้าวอนกอดลาสายตาอ่อนซ้อนก่อนอ้ายลาจร สาวบุรีรัมย์ คิดฮอดงานบุญผ้าไหม เมื่อปีกลายได้เคียง ผู้บ่าวงานไหมปีนี้ อยากฟังเพลงนี้เต็มๆแบบมีดนตรี ฝากซอยเชียร์ซอยแชร์ซอยดันคลิปนี้ ให้มันมีกระแสให้คนเข้ามาฟังหลายๆด้วยครับเด้อครับผมสิได้ฟังเพลงแบบมีดนตรีได้ฟังเพลงเต็ม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเด้อ ให้พ่อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเอาเพลงนี้ไปเฮ็ดครับผมสาวบุรีรัมย์ หำหอนหักครับ สวัสดีครับผมบอยาพามวลครับวันนี้อยู่กับลูกชายดีใจได้หลายครับพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ยาพ่อผู้ใหญ่เพิ่นคอมเมนต์แล้วครับผมเพิ่นตอบคอมเมนต์แล้วแต่เพิ่นกำลังพิจารณาอยู่ว่าซั่นครับผมสาวบุรีรัมย์หำหอนหักดีใจได้หลายครับ มื้ออื่นผมขออนุญาตลงไก่เพลงเต็มนะครับเด้อ ขอบคุณหลายครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้เพลงนี้มันปังๆครับให้เพิ่นได้พิจารณาให้มันผ่าน อยากให้เพลงนี้ไปอยู่ค่ายโตเกียวมิวสิกครับผม